สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อุ๊ย พ่อคนดี รอลงอาญานี่คือไม่ผิด เพราะไม่เคยทำผิด ไม่เคยทำผิดกฎหมาย แค่คุมประพฤติว่างั้น แหม คนเม้น ถามเอาซะจำเลยเขียวเลย ไม่เคยติดคุก แล้วที่นอนในคุกสภ.กกตูม จนหอนทั้งคืน คืออะไร อุ๊ย พูดเอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น ก็นิสัยและสันดอนของแกเลย
ดูความเคลื่อนไหวนะครับต่างๆติดคุกแล้วทำไงคุณสมอะไรเนี่ยคุณเซาเทิร์นนะครับเซาเทิร์นแมนนะครับเซาเทิร์นแมน ก็ติดคุกแล้วทำไงนะครับติดคุกเรื่องอะไรนะครับ ก็ ถ้าตราบใดนะครับ ที่ลุงนะครับไม่เคยทำความผิดนะครับแม้กระทั่ง คดีที่ผ่านมานะครับลุงก็รอลงอาญานะครับเพราะลุงไม่เคยทำผิดนะครับไม่เคยทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับบ้านเมืองนะครับไม่เคยมีประวัตินะครับในการ ติดคุกติดตารางมานะครับ ลุงตอนนี้ก็ คุมประพฤติอยู่นะครับหลังจากที่เรา ถูกพิจารณานะครับว่าร่วมกันตัดไม้นะครับติดคุกก็ติดสิทำไมคุณยุพินนะครับ สู้กับแป้งไหวไหมนะครับคุณเพชรยุกหรือเปล่านะครับเพชรยุก27นะครับ71นะครับ สู้กับแป้งไหวไหม ถ้าถามว่าลุงสู้กับแป้งไหวไหมนะครับ ลุงขอบอกว่านะครับ ลุงไม่ให้ค่านะครับกับคนแบบนั้นนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ลุงก็จะไม่สนใจเรื่องแบบนั้นนะครับ เพราะว่าต่อให้ลุงพูดขนาดไหนนะครับ เขาก็จะ เอาคำพูดนะครับของลุงไปต่อยอดนะครับไปพูดนะไปแฉอย่างนั้นแฉอย่างนี้นะครับ คือความสามารถนะครับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับคำพูดคำจามันอาจจะ ไม่เท่ากันนะครับ ส่วนลุงเองนะครับ ก็ คงทำหน้าที่นะครับของตนเองนะครับที่อยู่จำปาดงนะครับ ทำหน้าที่นะครับดูแลครอบครัวตัวเองนะครับคงไม่ไปให้ร้ายไปใส่ร้ายคนอื่นนะครับ พูดเอาดีเข้าตัวนะครับเอาชั่วให้คนอื่นนะครับลุงคงไม่ทำนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ลุงเจอมานะครับมันก็หนักหนาสาหัสพอสมควรแล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง ไปให้ร้ายนะครับหรือไปพูดจาอะไรให้คนอื่นนะครับเกลียดชังเรามากกว่านี้นะครับ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า มันเรียนกฎหมายนะเก๋ฮ่าฮ่า บักปึกไม่เคยทำผิดแต่ติดคุกคดียาวเป็นหางว่าวรุกป่าสงวนทำร้ายนักข่าวครอบครองไม้หวงห้ามคดีลักเด็กนี่ไม่ผิดกฎหมายหรือบักภาคแล้วบอกเรียนนิติอย่างแก่มันมั่วขนาดนี้ก็คงจะนิติเถื่อนอ่ะ คุณพือใบหนาดได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า รอลงอาญาคือไม่ผิดวาซาน งึดกับมัน พูดไปเลยมันหน้ามันโหนกมันกะโหลกมันเบาอีหลีค่ะ รอลงอาญาคือตูไม่ผิดโอ้ย ปวดกระบาล ว่าไปแล้วมันด้านจริงๆนะทั้งผัวทั้งเมียมีอีกนะที่ประเด็นแม่สาพูดตกคำมันทำประหนึ่งว่าแม่สานี่แอบชอบมันโอ้ยรับบ่ได้ ตู่ว่าเดี๋ยวนี้มันคงไม่ได้อ่านหนังสือกฎหมายที่มันได้มาแล้วล่ะ เกิดมาเป็นคนได้ไงเนาะ เหี่ยทุกรูขุมขนจริงๆสีหน้าเหมือนเพิ่งผ่านสงครามโลกมา ก็จริงอย่างที่มันว่าไม่เห็นติดคุกสักคดีมันก็เลยว่ามันไม่ผิด คุณพื้อใบหนาดได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่ามันน่ามึนจริงๆเนาะยอมมันจริงๆ รอลงอาญาใช้สำหรับคนที่ไม่เคยติดคุกมาก่อนเป็นการที่ศาลให้โอกาสจำเลยกับตัวเป็นคนดีของสังคมแต่ถ้าไม่สำนึกไปกระทำผิดอีกจนคดีหลังศาลลงโทษจำคุกศาลก็สามารถเอาคดีที่รอลงอาญามานั้นนับโทษต่อกับความผิดในคดีหลังได้บักปึก ไปหาอ่านข้อมูลมาแหน่ ถึงจะมานั่งพ่นน้ำลาย ป่านนั้นเรียนนิติโง่แล้วมักอวดฉลาดขนาดนี้ ขยันขายขำเนาะบักภาค คุณพือใบหนาดได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า อย่าไปเถียงมัน มันเรียนกฎหมาย อีกหน่อยว่าจะว่าความให้เจ้าของเองนะพือ มือใส่โซ่ตรวนสวมชุดผูกไทเนาะ วิ่งผัดไปผัดมาจำเลยและก็ทนายเป็นตะหัวคัก เป็นภาพที่คนไทยทั้งประเทศอยากเห็นมาก คือภาพที่มันถูกจับ มัด ด้วยกุญแจล็อกด้วยกุญแจข้อมือ อุ๊ยไม่อยากจะพูด อลังการงบประมาณสำหรับไอ้ขี้คอก อีไม่ผิดเลยเนาะดูข้อหาที่โดนแล้วเนี่ยต่ำๆก็15 ปีเลยเนาะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อัยการและศาลท่านนะคะ รอวันชี้ชะตาผู้กระทำผิดค่ะ ตอนมันติดคุกก็บวกปีเพิ่มไปอีกคงจะดีนะคะ ค่างบประมาณชาติที่หมดไปกับไอ้ขี้ จุดๆนี่น่ะ